เป็นไวยสนบนิกาย
อืม
ที่พระนารายณ์เป็นใหญ่
อืม แตกต่างกันเลย
พระนารายณ์อวตารมาเป็นพระราม
อืม ครับ
กษัตริย์ของเราจึงเป็นรามาธิบดีมาตั้งแต่นู่นสมัยพระเจ้าอู่ทองเลย
อืม อา
เพราะฉะนั้นฮินดูของเราก็เป็นฮินดูไวยสนบ
ครับ
ของเขาเป็นฮินดูไสวะ
อืม
พุทธของเราเป็นหินยานของเขาเป็นมหายานแต่จะมาบอกเขาอยู่เหนือกว่าเราได้ยังไง
<chuckles>
เพียงแต่เขาเคยเข้ามาในช่วงที่แคว้นต่างๆของทวดีขัดแย้งกัน
อืม
หริภุญชัยละโวและศรีวิชัยเขาก็เลยเข้ามาอยู่ในนั้นแล้วพอเขาเข้ามาเขาก็มาทำนู่นทำนี่มันก็เลยมีซากของเขาอยู่
อืม
แต่มันเป็นซากที่เกิดขึ้นในดินแดนของเราต้อง
ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ชัดเจนที่สุดของความล่มสลายของเขาก็คือการทะเลาะกันระหว่างเขมรสามฝ่าย
อ๋อ
เขมรแดงเขมรอเมริกา
อืม
และเขมรเวียดนามนั่นแหละที่เขาเรียกเขมรสามฝ่ายใช่ไหม
ครับ
แดงก็ไล่ฆ่าเขมรเวียดนามไล่ฆ่าเขมรอเมริกา
อืม
ฆ่าเป็นตั้งเป็นล้านล้านอ่ะ
เป็นล้านคน ใช่
และจำนวนหนึ่งเป็นไงคะหนีเข้ามาอยู่ในประเทศไทย
อืม
เราก็เป็นม้าอารีตั้งค่ายให้
ครับ
ดูแลจนกระทั่งสุดท้ายสามารถจัดการกับเขมรแดงได้สงบลงจำนวนหนึ่งกลับจำนวนหนึ่งไม่ยอมกลับปักหลัก
<chuckles> ยึด ยึดเลย
อยู่ที่นี่
<chuckles>
และจะมาบอกว่าดินแดนที่ตัวเองอยู่เป็นดินแดนของตนเพราะอยู่มานานแล้ว
อืม
แล้วก็มีคนไทยหัวใจเขมรนักวิชาการประวัติศาสตร์ก็มีนักการเมืองก็มีนะคะบอกเขาอยู่มานานแล้วใครก็อยู่ต่อไปเอา
อ้าว <chuckles>
มันง่ายเกินไปไหม
นั่นน่ะสิครับ อืม
อยู่มานานแล้วเลยให้อยู่ต่อไปมันไม่ใช่ต้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อนุทินบอกว่ารัฐบาลจะดำเนินการทูตถูกต้องแล้วกองทัพจะดำเนินการทหารถูกต้องนะคะแต่อย่าลืมเราต้องสู้ด้วยประวัติศาสตร์ด้วย
อืม
เพราะเรามีพยานเยอะเรามีประวัติศาสตร์ที่บันทึกโดยฝรั่งเศส
ครับ
เรามีประวัติศาสตร์ที่บันทึกโดยจีนเรามีประวัติศาสตร์ที่บันทึกโดยเวียดนามเรามีประวัติศาสตร์ที่บันทึกโดยพม่าและเรามีประวัติศาสตร์ที่บันทึกโดยสยามเอง แต่เขมรน่ะ มีแต่เรื่องที่ตัวเองรู้สึกอับอายจึงไม่ยอมเขียนประวัติศาสตร์ของตนเอง แล้วพอมาถึงยุคนี้ ไม่มีรากไม่มีเง่า
ครับ
ก็พยายามจะมารากของเราไป จะมาเง่าของเราไป นะ โดยอ้างอะไร อ้างศิลปะรูปวาดรูปปั้นเทวรูปต่างๆซึ่งจริงๆแล้ว มันก็ มาจากของเรานั่นแหละ
อืม
ตอนนี้นะ ยังมีราชวงศ์ของเขาเลยที่บอกว่าเออแต่งตัวอย่างนี้แบบสยามเขาในการแต่งงานนะอะไรต่างๆมันมีคำพูดเหล่านี้อยู่ต้อง ตอนนี้ขอให้นักวิชาการประวัติศาสตร์ และสื่อมวลชน จงร่วมมือกัน ในการที่จะช่วยต่อสู้กับเขมร นอกเหนือจากการทูตและการทหารแล้วขอให้มีการประวัติศาสตร์เข้ามาเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ย รายการวิทยุ บทความหนังสือพิมพ์ รายการโทรทัศน์ และการโพสต์ เฟซบุ๊ก ของพี่ จะขอเป็นหนึ่งในผู้คน ที่อยู่ในกองทัพประวัติศาสตร์ค่ะ
<chuckles> ดีครับอาจารย์ <chuckles>
จะทำให้เขมรได้รู้ว่าประเทศที่ไร้ราก
อืม
นะคะ ก็ จงยอมรับความจริงซะเถอะ อย่าบิดเบือนไปมากไปกว่านี้เลย
อืม
เพราะถ้าเกิดเขาเอาประวัติศาสตร์หลายชาติมาแฉ น่าจะแหกนะคะคุณเขมร โอเคค่ะ
<chuckles> ครับ
ฝากพวกเรานะคะ ศึกษาประวัติศาสตร์และช่วยกันโพสต์
ได้ครับ